สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะฮะพบกับผมอีกเช่นเคยครับ TANET UBPATAM ครับ วันนี้ก็นำท่านมาพบกับ งานขุดลอกบึงครับ เจ้า CAT320GX นะฮะใหม่แกะกล่องครับ minor change ครับตัวนี้ครับ หัวเก่งใหม่ครับทรงจะคล้าย Next Gen นะฮะ Next Gen รุ่นพี่ครับ 320GX มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ 4 สูบ 4 จังหวะเครื่องยนต์ Perkins นะฮะ 4,400 ซีซีครับ เครื่องยนต์ 4 สูบระบายความร้อนด้วยน้ำนะฮะ turbocharge intercooler นะฮะ 145 แรงม้าครับ อัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยก็ 11 ลิตรต่อชั่วโมงนะฮะ รอบเครื่องยนต์ต่ำครับ 1,650 รอบต่อนาทีครับ ขนาดบุ้งกี๋ 0.9 นะฮะ ผลผลิตเฉลี่ยตันครับ ผลผลิตเฉลี่ยนะฮะ 205 ตันต่อชั่วโมงนะฮะ สึกหรอต่ำกว่าด้วยเครื่องยนต์ Cat C 4.4 นะฮะรอนเดินรอบต่ำ 1,650 รอบต่อนาทีครับ บำรุงรักษาต่ำกว่าไร้ระบบ pilot ไฮดรอลิกนะฮะ ลดสายไฮดรอลิกในระบบไป 70 เมตรนะฮะ นุ่มนวลเบาแม่นยำและรวดเร็วกว่าด้วยคันบังคับแบบอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ ปลอดภัยกว่าด้วยระบบสตาร์ทแบบ key start นะฮะ และป้องกันและป้อนรหัสประจำตัวผู้ใช้งานนะฮะ สะดวกสบายกว่าด้วยจอมอนิเตอร์ขนาด 8 นิ้วหน้าจอระบบสัมผัสนะฮะ กรองอากาศแบบสลัดฝุ่นครับ ที่สำคัญครับหัวใจสำคัญของตระกูล Cat ทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็น Cat 320 Next Gen 320 GC 323 GC นะฮะ แล้วก็มาเรื่อยจนถึง 320GX ใหม่ล่าสุดตัวนี้นะฮะ เป็นระบบอิเล็กโทรไฮดรอลิกครับ ใช้ไฟฟ้าเข้ามาควบคุมครับ ลดการใช้สายไฮดรอลิกไป 70 เมตรนะฮะ รวดเร็วแม่นยำครับ ผลผลิตจะเฉลี่ยต่อตันนี่ โอ้โห สูงนะฮะ 205 ตันต่อชั่วโมงนะฮะ อัตราการ ผลผลิตเฉลี่ยต่อตันที่เขาคำนวณออกมานะฮะ ทดสอบมาฮะ ประหยัดน้ำมันครับที่สำคัญครับ 11 ลิตรต่อชั่วโมงครับ อัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยของเจ้า 320GX ตัวนี้นะฮะ ในหนึ่งก็เป็นตัวเป็นการนำเอา 320D2 มา renovate ใหม่ครับ เปลี่ยนช่วงตูด cutaway แล้วก็ยกเครื่องยนต์ ของ 320GX มาใส่นะฮะ ไอ้ 320GC มาใส่นะฮะ ถ้าอยู่ใน 320GC จะเป็นพัดลมไฟฟ้า 5 ตัวนะฮะ แต่มาอยู่ใน 320GX ตัวนี้จะเป็นพัดลมหน้าเครื่องครับ ปรับรอบพัดลมหน้าเครื่อง ให้แรงขึ้นครับ สังเกตที่พัดลมครับ เสียงพัดลมนะฮะ ระบายความร้อนได้ดีครับ แผงรังผึ้งหม้อน้ำออกแบบให้มีขนาดใหญ่ขึ้นครับ ฝาครอบกระโปรงฮะ ตะแกรงห่างขึ้นครับ ระบายความร้อนได้ดีครับ ไม่สะสมความร้อนในเครื่องยนต์ในห้องเครื่องนะฮะ ที่สำคัญครับ ประหยัดน้ำมันสุดๆครับ 11 ลิตรต่อชั่วโมงนะฮะ กับงานขุดลอกบึงครับ กระจายงานกันอยู่ครับตอนนี้ฮะ 323GX น่าจะรับดินกับ10ล้ออยู่ข้างในนะฮะกับ Sumitomo SH 210 F6 นะฮะ เดี๋ยวเราจะรีวิวเจ้า 320GX ไปเรื่อยๆครับแล้วก็จะเข้าไปหา 323GX นะฮะ แล้วก็จะข้ามฝั่งไปหา โกเบทั้งรุ่น10ทั้ง2ตัวนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวท็อปหรือตัว SM นะฮะนู่นฝั่งโน้นนะฮะข้างหลังผมก็จะเป็น Sunny SY 200C ครับ แล้วก็ Sumitomo SH 210 F6 แล้วก็ รุ่นพี่ครับ 323GX GC ครับเครื่องยนต์6สูบนะฮะทั้ง2คันแล้วก็ Hinomax 230 LC นะฮะ อยู่ข้างหลังครับ รถค่อนข้างจะน้อยนะฮะ มีโคมัสุมีแตกมาหน่อเดียวครับโคมัสุ PC 200 รุ่น 8 MO ครับ ที่เหลือจะเป็นกระจายกันยี่ห้อไปครับ ไม่ว่าจะเป็นแคท ฮิตาชิ2คันนะฮะ ZX 200-1 บูมยาว ZX 200-1 บูมสั้นนะฮะ ฮิโรแม็ก1คันครับ แล้วก็ XCMG 135B XE ครับ1คัน โกเบ SK 200 รุ่น10 2คันนะฮะ แคท2ตัวนะฮะ แคท 323 GX กับ 320 GX แล้วก็320 GC ครับที่เป็นเครื่องยนต์6สูบครับอีกหนึ่งทีมงานครับ2คันนะฮะ กับงานขุดลอกบึงครับ คืบหน้าไปเยอะเลยครับ พบกันทุกวันอาทิตย์ครับกับช่องของผมครับTANET UBPATAMครับอีกหนึ่งอาชีพเสริมครับ ใครที่ติดตามช่องผมอยู่จะรู้ว่าผม จะนำท่านมาพบทุกวันอาทิตย์ครับ ก็ทยอยอัดคลิปลงไปแล้วก็ค่อยๆทยอยลงนะฮะ เราก็มีเวลาแค่วันอาทิตย์วันเดียวนะฮะแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ ใครที่ติดตามช่องผมอยู่จะรู้นะฮะเจอกันอาทิตย์ละครั้งนะฮะ กับงานบึ้งครับที่ไหนสักแห่งในประเทศไทยครับผมไม่บอกว่าอยู่ตรงไหนนะฮะ ถ้าใครเป็น FC ผมจะรู้ว่าอยู่ตรงไหนนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับใครที่เข้ามาแล้วนะฮะ ตักคันเดียวครับ ต้องตักให้เป็นหน้าเป็นหน้าไปครับ โอ้โห ขาดเลย